สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ KORAPI ได้นำไม้ดอกไม้ประดับดอกไม้ดอกสวย ดอกไม้สมุนไพรสรรพคุณเพียบ นั่นก็คือ ดอกเอ็กไคเนเซียนำมามอบให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังกันอีกเช่นเคยค่ะ ดอกเอ็กไคเนเซียนี้นะคะ มีชื่อเรียกอื่นๆอีกว่า ดอกอิชิเนเซีย โคนฟลาวเวอร์ หรือบางท่านจะรู้จักในชื่อของดอกไม้มหัศจรรย์ค่ะ ดูผิวเผินอาจจะนึกว่าดอกบานชื่นบ้านเราหรือเปล่า หรือว่าเป็นบานชื่นยักษ์ใช่ไหมคะ แต่ไม่ใช่ทั้งสองอย่างนะคะ ดอกเอ็กไคเนเซียนี้ถือเป็นดอกไม้ในวงทานตะวันค่ะ แล้วเขามีความสวยงามมาก เวลาออกดอกก็จะออกดอกเป็นดอกเดี่ยวนะคะ รูปทรงไข่ยาว กลีบดอกใหญ่แข็งแรง เวลาบานก็จะทนมากเลยค่ะ ไม่ร่วงง่าย ทรงพุ่มก็จะดูใหญ่แล้วก็แข็งแรง แต่ดูสง่างาม ลำต้นก็จะเป็นกอ แล้วเขาทนได้เกือบทุกสภาพอากาศค่ะ ซึ่งดอกเอ็กไคเนเซียนี้นะคะ มีอยู่มากมายหลายสายพันธุ์ทั่วโลกค่ะ แล้วก็มีหลากหลายสี ปัจจุบันนะคะนิยมนำมาปลูกเพื่อประดับบ้าน เพิ่มบรรยากาศในสถานที่ทำงาน ให้มีสีสันแล้วก็น่าอยู่มากยิ่งขึ้นค่ะ ถิ่นกำเนิดของดอกเอ็กไคเนเซียนั้นนะคะ มาจากพื้นที่ทางทิศตะวันออกของภูเขาร็อกกี้ และรัฐทางตะวันตกของประเทศอเมริกา แคนาดา และบางพื้นที่ในยุโรปค่ะ นอกจากความสวยงามโดดเด่นและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขาแล้วนะคะ เอ็กไคเนเซียยังมีสรรพคุณทางยาที่ช่วยทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงมากยิ่งขึ้นค่ะ และมีอยู่หลากหลายสายพันธุ์ที่สามารถนำใบ นำดอกและรากมาใช้เป็นยาได้ โดยมีสรรพคุณคือ 1. มีฤทธิ์ในการส่งเสริมระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย ช่วยบรรเทาอาการหวัดและเพิ่มภูมิต้านทานต่อการเป็นโรคหวัด โรคทางเดินหายใจส่วนบน และการติดเชื้อต่างๆค่ะ และ 2. มีฤทธิ์ลดการอักเสบค่ะ ซึ่งเราจะเห็นได้จากในอดีตนะคะ ชนพื้นเมืองในทวีปอเมริกาเหนือ ได้ถือว่าดอกเอ็กไคเนเซียนี้เป็นสมุนไพรประจำท้องถิ่นเลยล่ะค่ะ โดยมีการนำมาใช้รักษาอาการเจ็บป่วยตั้งแต่อดีต โดยเฉพาะโรคที่เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรีย และการเกิดบาดแผลต่างๆค่ะ ส่วนการปลูกและการดูแลรักษานะคะ ดอกเอ็กไคเนเซียนี้นิยมขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ดค่ะ เป็นต้นไม้ที่ชอบดินร่วนซุย เวลาปลูกนะคะ ดินต้องเป็นดินโปร่ง ระบายน้ำได้ดี และมีอินทรีย์วัตถุสูง เช่น ดินร่วนผสมกับแกลบและขุยมะพร้าว ซึ่งสูตรการปลูกหรือดินปลูกนั้น ก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามความเหมาะสม หรือตามประสบการณ์ของแต่ละท่านค่ะ ดอกเอ็กไคเนเซียนี้นะคะ เป็นดอกไม้ที่ชอบแสงแดดจัดค่ะ เวลารดน้ำเขานะคะ ควรรดน้ำวันละ2ครั้งเช้าเย็น แต่อย่าให้ดินชุ่มนักนะคะ เพราะว่ารากเขาอาจจะเน่าตายได้ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน และนี่ก็คือสาระน่ารู้ที่ KORAPI ได้นำมาฝากทุกท่านกันค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ผิดพลาดประการใด KORAPI ขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ หากคุณผู้ชมชื่นชอบเนื้อหาสาระ ต้นไม้มงคลว่านมงคลความเชื่อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระใหม่ๆ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ KORAPI ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ